ค่ะ
มืดบ่ครับ
บ่
ข่อยคือมืดแท้
โอ้ยเจ้าของมืดเนาะ
นะข่อยคือมืดแท้
<laughs> เจ้าของมืดเนาะ
ใส่เล่แบนมันก็มืดแล้วเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าว่า
มาจากไสเนาะเลขลับ
เอาโอเค
ครับได้มาจากไสเนาะครับเนาะ
เอาว่าจังไหนก็
เลขนี้ล็อก
เลขหนีล็อก
ครับ
นี้ล็อก
ผู้ใดล็อก
ฮะ
ผู้ใดล็อก
บ่ฮู้คือกันล่ะ
กองสลาก
จักกองสลากจักเสร็จแล้วมันล็อก
เจ้ามือ
สถิติ
เอามาใหม่เด้อพี่น้อง
เก็บไว้สองงวดก่อนจะปล่อยออกนี่
ว่าจะเคยได้ยินนี่
ครับ
เลข
เขาทั้งสองงวดเด้นี่เป็นงวดที่สามที่จะปล่อยออก อากาศ ปล่อยออกให้พี่น้องทั่วโลกได้เห็นกัน เลขนี้ล็อกนะครับ พี่น้องเด้อ
แสดงว่าได้มาสองงวดแล้ว แต่ว่าเก็บสถิติ
เก็บสถิติไว้สองงวด
บ่ทันได้กล้าออกให้พี่น้องเบิ่ง
แมน
แต่ว่ามันเข้าสองงวดเลยแม่นบ่
เขาสองงวดติดต่อเลย
งวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สาม
ก็เลยอยากบอกพี่น้องแบ่งปัน
แมน
เอา
เพิ่นอนุญาตให้ออก
โอเค
จึงค่อยเอามาออกนี่นะครับ เข้า65เข้า65กับ64สองงวดล่าสุดนี่65 64
6564ค่ะ
ครับงวดล่าสุดเด้อสองงวด สถิติของเด็กล็อก
งวดแรก65
งวดแรก65
6งวดที่สอง64
64ครับ
งวดนี้
งวดนี้งวดที่สาม
1 ตุลา68เป็นงวดที่สาม
ครับ
ที่เขาได้ถ่ายทำแล้วก็ได้ออกอากาศกัน
ค่ะ
นะครับอ้าวไอ้ทำเตรียมพร้อมหรือยังครับ
เตรียมพร้อมแล้วไป
เตรียมพร้อมจด
เขียนว่าเลขนี้ล็อกเด้อ
เลขนี้ล็อก
ครับเลขนี้ล็อก
โยผมเคยได้ยินนี่แหละครั้งแรก
เลขนี้ล็อก
นี่ถ้าเขาแลนไปล็อกไว้อันนี้เพิ่นแลนหนีเนาะพี่น้อง
หนีตัวมันล็อกไงล็อกตัวอะไรไว้เขาต้องหนีเอาสินะ
เพิ่นให้จักสุดครับไอ้หลวงทอง
งวดนี่เพิ่นให้มาสามตัวสองชุดครับ
สาม
มีชุดเดียวแต่ว่ามีชุด
ครับ
ชุดกันนี่ตัวเดียว
ค่ะ
ครับสองตัวมีอยู่สี่จุด
เพิ่นแยกบนล่างมาครับ
แยกบนล่างด้วยครับ วิ่งอ้าววิ่งเนาะ
ครับ
วิ่งบ่พลาดตักเตือเรื่องของคุณวิ่งสี่
วิ่งสี่
สี่กับสอง
สี่กับสอง
ครับวิ่งสี่กับสองเด้อเอาจบไปพร้อมกันก็ได้ครับพี่น้อง วิ่งสี่กับสอง
วิ่งสี่กับสองจ้า
พร้อมยังเขียนยัง
พร้อมแล้วครับ
เขียนแล้วครับ
สามตัว พร้อมนะครับ
ครับผม
หก
6
หก
6
สอง
2
ย้ำอีกครั้งครับ
6 6 2
6 6 2
ครับ
2 6 6
หมดกัด
หมดกัด
อ่ะชุดที่สองครับ
ชุดที่สองเป็นตัวกันเพิ่นเด้อ
ครับ
9 2 6
662 926
ครับหมุนเลข6เป็นตัวหนึ่ง
หมุนเลข
หมุนเลข6มาเป็นเลข9ตัวหนึ่งครับ
962
ก็ตัวเดียวนะจะเปลี่ยนจาก6เป็น
ครับ
9
9 2
สองตัวเพิ่นตัดว่าจังได
6
แสดงว่าสองตัวสีมันใจ62แท้
อาจจะเป็น6292เนาะ
สำหรับแนวทางสองตัวละครับ
สองตัว23
ๆเอ้า
อืม
เดาผิดอีกเด้พี่น้อง
เดาผิดเด้
ป้า
23เด้อ
23 เลยครับพี่น้อง
สองสาม
เห็นยังครับ
บ่แม่น26ดิ
ชุดต่อไปครับ
26ครับ
อ้าวมีน้ำตัวนี้
หก
นี่อยู่พี่น้อง
นึกว่าบ่มี26
ก็ตัดมานี่
อ๋อนึกว่าบ่มีมาสิอ่ะ23กับ26ด้วยพี่น้อง
เลขหยังก็
เลขนี้ล็อก
ครบแล้วบ่ค่ะ
เลขนี้ล็อก
ถึงว่า
อีก
อีกตัวใดบ่นี่
4 5
45ค่ะ
ครับ
เขียนชัดๆจ้า
45เด้อ
อ่า
ชัดๆเน้นๆไปเลยค่ะ FC
ตัวสุดท้าย48
48
สาธุ
สาธุอนุโมทามิ
48นี่คือที่ออกยากแท้เลขตัวนี้
เลขล็อก
บ่หูแล้วครับ
เลขหนีล็อก
เลขนี้ล็อกครับ
ได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขหนีล็อก
48นี่เขาบ่ล็อก
48นี่เขาบ่ล็อกหรอก
ฟังแล้วก็จดไว้6
84
6 2
อ่ะเดี๋ยวเขียน
ครับ
9
กำลังเขียนอยู่พี่น้อง
926
ลุกขึ้น
23 26 45และ48นะคะ FC
ครับผม วงกลม
มี
วงกลม
วงกลมตัวไหน
22เอ้ย662
ฮะยังนะ
662วงกลม
สามตัว
ครับวงกลมตัวเดียว662
สองตัวแล้วครับมักใดเนาะ
สองตัวดิ
สองตัว4 45กับ26ครับ
4526
เท่านั้นนะครับงบน้อยทุนน้อย
หนีล็อก
จัดไป
งวดเลข
เจ๊ตัง
ออกสื่อ
ตื่นใช่ไหม
พี่น้อง
เจ๊ตังยืนรับแม่
นั่งทาโด
เจ๊ตังยืนรับ
ถูกป่ะครับเนี่ย
ถูกต้องครับ
ถูกกันเนาะ
ครับผม
พี่น้อง
โซ่ครับ
มา โซ
จัดไปนะคะ FC
เลขหนีล็อกโอ้อันนี้เลขหนีล็อกแน่นอนเลยเลขด้วยนี่เลข
มันบ่ได้
รอยเอเลขก็เลข
เออ
เอายัง
เอาตัว
เอาแล้วเนาะ
หันมาตัว
โอเคพอดีป่ะครับเอาทางไหนก่อน
ชัดเจนนะครับ
ทางไหนก็เอาโลดครับพี่น้อง
นี่ล็อกครั้งแรกนะครับ
เลขนี้ล็อกเด้อ
แคปหน้าจอได้พี่น้องสำหรับตัวเลขหนีล็อก
ชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจนไหมครับ
วิ่ง4กับ2
ครับ
ทุกคนแคปได้
บนล่างบ่
วิ่งเลยเนี่ยบ่พลาด
ตัววิ่งอ่ะ
แมน มีล้านวิ่งล้าน มีแสนวิ่งแสนนี่ เลขวิ่งเพิ่น
สามตัว 662
แม่น
กับ 926
ครับ
สองตัว 23 26
เลขวิ่งเพิ่นเนี่ย
45
มีล้านวิ่งล้าน
มีล้านวิ่งล้าน
แม่น 4 กับ 2 เนี่ยเอาเลย
จัดไป จัด
ครับ สายวิ่งสายรูดบ่พลาด
รับประกันบ่
รับประกัน
วิ่งร้อยมีล้านวิ่งล้าน
ท่าบ่
ฮะ
ท่าบ่
เลขวิ่ง
ถ้า
ท่าว่า
ถ้าว่า
ทุบหำบ่
บ่ ถ้าบ่ออก ถ้าบ่มีในนี่ พอตัวนี่ สิพาทุกคนโดดน้ำ
ว่าจะไดเกาะ
ถ้าบ่มีในนี่พอตัวเนี่ย พอตัวเด้อ ถ้าบ่มีในนี่จักตัวเนี่ย เออ
ถ้าโดดน้ำ
สิพาโดดน้ำ
ถ้าโชคดีนะครับ
บ่ได้โดดน้ำเด้ เจ้า
โดดผู้เดียวบ่ได้
มา
โดดผู้เดียว
ให้เจ้าแล้วโดดผู้เดียวเนาะ
เอา เจ้าเลือดเป็นงมหาข่อยตัวเนาะ โอเคเนาะ โชว์นานแล้วนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับ
ครับผม อ่ะ ไอ้ทำสรุปเลย
จะสรุปง่ายๆนะครับ
ขอบคุณ
อ้ายพองๆได้มานะครับเลข
คำพองที่เอาแนวทางมาฝากเนาะนะครับ กับแนวทางเลขหนีล็อกนะครับ ประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะ ชัดเจนนะครับ สามตัวสองชุดนะครับ สองตัวมีสี่ชุดนะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ เพิ่นวงกลมสีแดงๆมาให้เด้อครับเด้อ 662 สองตัว 26 กับ 45 นะครับ ขอให้โชคดี มีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับผม เลขหนีล็อก โชคดีนะครับ 1 ตุลา 68 นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
แล้วได้มาจากไหนเลขนี่ฮะพี่
เลขหนีล็อก
บ่ทันได้ปิดกล้องเลย
เออ
อย่าว่าแต่ปิดกล้องนิดนึงไล่สด
เลขมาจากไหนนี่ ได้มาจากไหน
โอ้ยเขา
เลขได้มาจากไหน ใครส่งมาให้
โอ้ยกด
ส่ง มีคนส่งมาให้
บอก
ปานนั้นว่าผู้หญิงอยู่นำ
มีที่มาเนาะ
มีที่มา
ลามก
ไม่ใช่ เอากล้องมา
ฮะ
กล้อง